บรรยากาศเช้าๆ ได้ยินเสียงไก่โห่ ขนลุกกันหมดเลย เพราะหน้านี้มันหน้าอะไรนะ
หน้าบ้าน
อุ้ย ไม่ได้ถามมันยืนตรงไหน ยืนหน้าบ้านเห็นน้ำใสใจสดชื่น ตัวลื่นๆ ตัวยาวๆ เขาเรียกอะไรหนา
นั่นคือตัวงูสิง ยาวขนา
มึงเอาเป็นปลาไหลเลยนะ ปลาไหลในน้ำอะ งูสิงว่ายนั่นไงนะ งูสิงมันอยู่บนบกดิ เออ
งูสิงก็อยู่ในน้ำได้เหมือนกันครับ
โอ้ มาตกปลาหน้าบ้าน ฉันมองเห็น ตัวเป็นๆ ตัวนี้เรียกอะไรหนา
กบน้อยคล่องแคล่วกระโดดสูง
เราจะจับเอามาปรุงต้มยำ ดีไหมนะ
ก็ดีนะพี่
หนีไม่ใช่อยากกินเลยวันเนี้ย ถ้าฉันจะให้รางวัลแก ให้ของขวัญแก แกอยากได้อะไรอะ หืม เอาที่อยากได้ลองดูสิ ถ้าไม่เหนือหนาเหนือบ่ากว่าแรงฉันจะซื้อให้
ได้เรือดำน้ำ
ของขวัญเลยเสี่ยงคุกอยู่ตารางเนาะ